สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ จากช่อง
Meaw Mellow
วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่านะครับ พอดีผมขายแมวได้นะครับ ประมาณตอนนี้ผมมีแมวทั้งหมด ตอนนี้มี 10 ตัวนะครับ มี ลาเต้ นานะ นูนู นีมี่ แล้วก็ลูกแมวอีก 6 ตัวนะครับ แต่อีก 6 ตัวเนี่ยคือมีเจ้าของแล้ว 4 ครับ แล้วก็เหลืออีก 2 ตัวที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครที่อยากได้แมวนะครับ เป็น scottishfold นะครับ ผสมกับพ่อพ่อจะเป็น British Shorthair นะครับ ลองเข้าไปดูในเพจได้นะครับนี่ เสร็จแล้วผมมีเรื่องมาเล่าครับ พอดีผมไปเจอลูกแมวตัวใหม่นะครับ เป็น British นะครับ เป็นสีขาวดำนี่หน้าตาแบบนี้ เนี่ยครับ เป็นไงบ้างครับ น่ารักไหมครับ ผมคิดว่ามันน่ารักมากเลยนะครับ เสร็จแล้วราคาน้องเหรอครับ ราคาน้องราคาตัว 55,000นะครับ 55,000นะครับ โอเค เสร็จแล้วผมไปถามพี่แพรนะครับ พี่แพรบอกว่าถ้าอยากได้แมวตัวเนี้ย ผมต้องมัดจำเขาก่อน 20,000ใช่ไหมครับ 20,000 เสร็จแล้วผมจะต้องหาเงิน ให้ได้ 20,000 ภายในเดือนนี้ก็คือเดือน มิถุนายนนะครับ วันที่ 9 มิถุนายนนะครับ 2563 นะครับ แล้วยังไงเหรอครับ คือช่วงนี้มันเป็นวิกฤตนะครับ <laughs> วิกฤตโควิดนะครับ ผมต้องหาเงินให้ได้ในเดือนนี้ 20,000 บาทครับ 20,000 บาทผมจะหาได้ไหมเนี่ยครับ ตั้ง 20,000 นะครับ ตกเฉลี่ย 30 วัน 20,000 ก็ประมาณ 666เนี่ยครับ ประมาณ 600 กว่าบาทตี 700 ครับ เลขกลมๆ ตี 700วันนี้ผมแค่มาบอกให้ฟังนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ได้ครับ ผมต้องการแมวตัวนี้มาเป็นพ่อพันธุ์นะ เป็นเพศผู้นะครับใครคิดว่าผมทำได้หรือว่าทำไม่ได้ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ใครที่กำลังเข้ามาใหม่กด Subscribe กด Follow ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณครับ
Meaw Mellow.